สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ พบกันในคลิปแบบ Pick a Deck นะจ๊ะเหมือนเดิมนะคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่สามสำรับอีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เอ่อเขาคนนั้นนะคะ จะได้รับผลกรรมยังไงจากการที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะ เสียใจเออมาเราไปส่องไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลือกไพ่ก่อนนะคะ นี่นะเหมือนเดิม สำรับที่หนึ่งนะคะ สำรับที่สอง และสำรับที่สามนะคะ ให้เลือกไพ่ที่ทุกคนคิดว่าดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค มา อ่ะถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันทีละสำรับเลยนะจ๊ะป่าเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะมาดูกัน เขาคนนั้นนะคะจะได้รับผลกรรมยังไงจากการที่ทำให้คุณเสียใจนะจ๊ะ โอ้ มาก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเขาทำอะไรให้คุณเสียใจนะ เออมา เขาคนนี้นะคะทำอะไรให้คุณเสียใจจ๊ะ อ่ะใบแรกนะคะ Judgment ใบที่สองหืม Devil โอเคชัดเจน ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมาก เขานะคะไปคบซ้อน ไปคบซ้อนทำให้คุณเสียใจทำให้เกิดปัญหารักสามเศร้าอะไรแบบนี้ขึ้นมา อันนี้แม่หมอจะขอพูดหลายๆกรณีแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะมีแบบหลายๆเหตุการณ์หลายๆสาเหตุมานะคะ เอ่อกรณีแรกก็คือเขามีคุณอยู่แล้ว แต่ว่าไปคบซ้อนไปแอบมีคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย โดยที่คุณเองอ่ะไม่รู้ พอมันรู้ตอนหลังก็คือเจ็บปวดมากตัดจบอะไรเงี้ยทันที แล้วก็อีกกรณีที่สองคุณเป็นคนที่มาทีหลัง คือเขาอ่ะมีแฟนมีคนของตัวเองอยู่แล้วแต่เขาโกหกคุณเขาไม่บอกคุณอะไรเงี้ย พอคุณมารู้ทีหลังก็เอ้ยฉันทำใจไม่ได้ฉันอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ก็เลยอ่ะตัดจบอะไรทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจกันไป แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะลืมเหตุการณ์นี้กว่าจะลืมเรื่องราวที่เขาทำร้ายจิตใจเราอะไรแบบนี้นะจ๊ะนะเออแล้วแล้วแล้วในกรณีของคนที่มาทีหลังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้ทำให้คุณแบบบาปอ่ะเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวคุณอะไรเงี้ยคุณก็เลยแบบว่าโกรธโกรธมากๆเลยอะไรเงี้ยสำหรับกรณีหลังนะถ้าถ้าคุณเป็นคนที่มาทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะ ทีนี้ไปดูนะคะสิ่งที่เขาจะได้รับนอกจากการที่ เขาทำกับเรานะคะจากการที่ทำให้เราเสียใจคืออะไร กรรมที่เขาจะได้รับนะคะคืออะไร อ่ะใบแรกนะคะ The Death กรรมที่เขาจะได้รับคืออะไร อืม Hierophant กรรมที่เขาจะได้รับคืออะไร แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะ เอ่อ ถ้าวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะวันหนึ่งเขาไปเจอคนที่เขารักจริงๆอะหรือไปเจอคนที่เขาให้ใจและจริงใจกับเขาจริงๆวันนั้นเขาจะผิดหวังอืมเขาจะผิดหวังเสียใจโดนทำร้ายจิตใจนะคะโดนโดนตัดจบความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยเมื่อเขาเมื่อวันที่เขาไปเจอคนที่เขาแบบว่ารักจริงๆอะไรเงี้ยเออเขาก็จะเหมือนกับว่า โดดเดี่ยวเนาะเออมันมันมีความแบบว่าเหมือนเขาโดดเดี่ยวเหมือนเขาแบบต้องอยู่ลำพังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีคนที่เขารักก็ไม่คิดตรงกับเขาอะไรแบบนี้เป็นต้นทำให้เขาต้องโดดเดี่ยวต้องอยู่ลำพังต้องแบบว่าทรมานภายในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเออ ไปอีกนานเลยจนกว่าที่เขาจะแบบสมหวังในความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาจะได้รับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่มาพ่วงกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ทำไมแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทำไม่ดีกับคุณเป็นคนแรกนะเขาอาจจะมีคนก่อนหน้านี้ที่เขาที่เขาก็เคยทำไม่ดีไว้เหมือนกันแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นกรรมที่เขาสะสมอะไรเงี้ยแล้วผลกรรมเหล่านั้นนะมันจะย้อนกลับมาหาเขาแบบอย่างหนักเลยเออนั่นแหละบางบางทีก็ได้รับคำสาปแช่งก็มีอะไรอย่างเงี้ยได้รับคำแช่งได้รับอะไรต่างๆนะนะมันก็จะส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเขาสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ามันจะมีคำสาปแช่งมีอะไรแบบตามหลังมาให้ชีวิตเขาเหมือนกับแบบว่าทำอะไรไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอืมอ่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะคือสิ่งที่เขาจะได้รับนอกจากการที่ทำให้คุณเสียใจนั่นเองจ้าเออ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ โอเคเรื่องจริงของใครเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้จ้ะตามช่องทางนี้ได้เลยที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะแล้วไว้มาพูดมาคุยหลังไมค์มาปรึกษาหารือกันได้จ้ะใครอยากถามอะไร เพิ่มเติมอีก อ่ะมา ทีนี้เราไปต่อที่คนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี้นะ ไปไปดูกัน
ในในเนื้อหาของของ
คนที่เลือกสำรับที่สองนะจ๊ะ
ของข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ย ขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถที่จะให้ให้ให้ตรงนั้นได้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องอยู่ในสำนวนแล้ว ก็ก็แต่เพียงว่าก็ส่งข้อมูลให้ตำรวจ ทุกเรื่องให้ละเอียด
อ่ะมาก่อนอื่นนะคะ
แล้วก็ดำเนินการ
ก่อนอื่นแม่หมอขอดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณนะคืออะไรเออ เขาทำไม่ดีอะไรไว้กับคุณจ๊ะ
เนี่ยก็ มีปัญหา ระหองระแหงกันแต่ว่าพอไม่เปิดเผยว่าเป็น เรื่องไหนนะครับ ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและให้ศาลเนี่ยเป็นผู้พิพากษา
อ่ะใบแรกนะคะสี่ถ้วย
กรณีรถเบนซ์สีดำ ที่เจ๊อ้อยเป็นเจ้าของรถ
เขาทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณจ๊ะ
มีการรีวิวที่ใช้บ้านเนี่ย ตามกระแสข่าวบอกว่ามีการนำไปให้ชาวต่างชาติ
อืมเขาเมินคุณ
ชาว ใช้รถ ซึ่ง
เขาทำร้ายจิตใจคุณด้วยการเงียบด้วยการไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งไงเงี้ยเมินคุณทำทำเหมือนกับว่าคุณไม่มีค่าทำเหมือนกับคุณเป็นธาตุอากาศทำเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเออแม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะขอพูดหลายๆกรณีแล้วกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันเป็นการดูแบบโดยรวมเนอะแม่หมอก็จะแยกไปหลายๆกรณีกรณีแรกเลยคือคุณแอบชอบเขา
เรื่องนี้ทนายความของเจ๊อ้อยบอกว่าได้รับ
แล้วคุณก็พยายามทำอะไรดีๆให้เขาพยายามแบบว่าทักพยายามคุยพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆอะไรต่างๆให้เขาแต่เขาแบบว่าโมโหเขาแบบว่าบางครั้งก็ด่าคุณด้วยแบบถ้อยคำที่รุนแรงบางครั้งก็แบบว่าทำเป็นเมินใส่คุณเหมือนกับคุณเป็นทาสอากาศเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไร้ค่ามากๆกับอีกกรณีหนึ่งนะคะคุณแล้วเขาอาจจะแบบเคยคบกันแล้วทีเนี้ย เออเขาเบื่อแบบบทบทจะเบื่อคุณนะก็เบื่อซะแบบเฉยๆอย่างนั้นเลยทำเหมือนกับว่าเราไม่มีค่าทำเหมือนเราเป็นสิ่งของอะบทจะเมินหมดจะแบบไม่เอาก็คือไม่เอาบางทีก็แบบตะคอกใส่เราบางทีก็แบบว่าโมโหร้ายอะไรอย่างเงี้ยใส่เราบางทีก็เมินเราเหมือนเราเป็นเป็นสิ่งของเหมือนเหมือนเป็นสิ่งของที่เขาไม่ต้องการอะไรแบบนี้แหละเออมันก็ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเนอะแล้วก็เจ็บช้ำหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างมากเลยเออเนี่ยก็ประมาณเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณอ่ะทีนี้มาดูสิ่งที่เขาจะได้รับมาแม่หมออยากรู้แหละคนประเภทนี้เนี่ยจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะคะ ที่ทำให้คนอื่นดูไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ กรรมที่เขาจะได้รับมันจะคืออะไร
ให้ทนายดูกลับพบว่าทีมงานของทนายพยายามจะถ่ายรูปจากมือถือของครู
อ่ะใบแรกนะคะหกถ้วย
ฝั่งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ฝั่งนั้นอ้างว่าให้ไลน์มาครูก็เลยไม่ยอมนะ
อืม เขาคิดถึงคุณสิ่งที่เขาจะได้รับคือเขาจะไปเห็นค่าคุณทีหลังแล้ววันนั้นน่ะมันคุณจะไม่ต้องการเขาแล้วเออคุณจะไม่ต้องการเขาแล้วคุณจะแบบว่า เออเมินเมินเขาทำเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ไร้ค่าเหมือนกันเหมือนกับที่เขาทำกับคุณอืมนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวต่อไปคนคนนี้จะเหมือนคิดอะไรได้บางอย่างแล้วเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เออเหมือนกับว่าเสียเสียไปในวันที่สายอะไรเงี้ยแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณจะไม่เอาเขาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบคุณแบบเบื่อคุณเอือมคุณเอือมกับเขาเต็มทีและเต็มทนและอะไรเงี้ยเมื่อเมื่อวันหนึ่งที่เขาแบบว่ารู้สึกสูญเสียคุณไปอะแล้วเขาจะย้อนกลับมาหาคุณจะย้อนกลับมาขอโทษขอโอกาสจากคุณใหม่แต่วันนั้นนะคุณจะไม่เอาเขาแล้วเออนะคุณไม่เอาเขาแล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะซึมเศร้าทำให้เขาแบบว่า เออเสียใจอะไรอย่างเงี้ยโอเคเธอเธอไม่ต้องการฉันแล้วฉันแบบฉันผิดไปแล้วฉันสูญเสียในวันที่มันสายอะไรแบบเนี้ยเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนั่นแหละก็นั่นก็คือก็คือสิ่งที่เขาอ่ะแม่หมอจะพูดหลายๆกรณีกันนอกจากกรณีนี้เนาะที่เขาเวียนกลับมาหาคุณอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือ เขานะคะจะถูกกระทำเหมือนกับเหมือนกับที่ตัวเขากระทำกับคุณบ้างก็คืออาจจะไม่ใช่ตัวคุณแต่อาจเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เขาแบบว่ารักเป็นคนที่เขาแบบว่าอยากทำอะไรดีด้วยแต่ตัวเขาแต่เขาจะโดนเมินจะโดนเมินทันทีโดนหันหลังใส่โดนแบบว่าโดนพูดด้วยถ้อยคำตรงๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้เขาเสียอกเสียใจเหมือนกับที่เขาทำกับคุณอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันอืมเนี่ยแหละค่ะเนี่ยก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่แม่หมอว่ากรณีที่เขาจะย้อนกลับมาหาคุณใหม่อะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเป็นเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาจะย้อนกลับมาใหม่แต่แบบว่าใจคุณนะคือเหมือนไม่เอาและอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าพอเขากลับมาแล้วคุณแบบคุณลงโทษเขาอะคุณแบบว่าเมินเมินเขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เขาแบบเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละค่ะอันเนี้ยก็คือสิ่งนะคะคือกรรมที่เขาจะได้รับจากการที่ทำกับคุณนั่นเองจ้า นั่นแหละคนเรานะ <laughs> เอออ่ะประมาณนี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาได้นะคะเหมือนเดิมตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะแล้วมาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันได้จ้ะใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะอ่ะโอเคไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยกับคนที่เลือกสำรับที่สองที่สามนะจ๊ะนี่นะ
อีกท่านหนึ่งที่บอกว่าเดินหน้าสุดซอย
สำรับเนี่ยจ้ะ
คุณสมคิดลิ้มทองกุลค่ะ พูดในไลฟ์สมคิดทอล์กเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกแหละ
ไปไปดูกัน
เดินหน้าสุดซอย เอาผิดทนายดังทุกเรื่อง เริ่มจากสัปดาห์หน้าจะไปร้องเรียนสภาทนายความด้วยตัวเอง เอาผิดจริยธรรมของทนาย เพราะมีผู้คนส่อไปในทางที่ไม่ดี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
มาก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนว่าเขาทำอะไรไม่ดีไว้กับเรา
อยากให้สภาทนายความรายงานผลด้วยว่าที่ร้องเรียนไปนั้นมีการชุมนุมโปร่งใสหรือเปล่า
สิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับเรานะคะคืออะไรคะ
และมีรายละเอียดด้วยจากการถอดถอนบ้างไหม เพื่อความโปร่งใส เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปไปอีกนะคะ คือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะไปที่สภาทนายความ next week สัปดาห์ถัดไปไปลงที่กรมสรรพากรต่ออีก
อ่ะใบแรกนะคะอัศวินไม้
ให้ตรวจสอบเรื่องภาษีกับรายได้ของทนายดัง
สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราไว้คืออะไร
ได้เงินมาหลายก้อน เสียภาษีถูกต้องบ้างหรือเปล่าค่ะ
อืมแม่หมอสัมผัสได้ถึงบางคนน่ะถ้าคนที่คุณถ้าคนที่เข้ามาดูนะคะสำรับนี้นะเป็นผู้หญิงอะเหมือนกับว่าเขาทำให้คุณท้องอะแต่ว่าเขาไม่รับอะเออแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาหนีหนีคุณไปแบบไม่ไม่พูดไม่จาไม่บอกเหตุผลอะไรต่างๆเลยหนีไปปล่อยให้คุณนะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้เลยแบบหนีหนีคุณไปโดยที่คุณแบบเฮ้ย อะไรวะเราทำอะไรผิดเธอแบบเธอเป็นอะไรเธอหนีจากฉันไปทำไมโดยโดยแบบว่าในบางคนไม่พูดไม่พูดไม่ลาอะไรแบบนี้สักคำเลยหนีหนีมาแบบว่าแล้วก็ทิ้งให้คุณแบบเผชิญผจญอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยถ้าบางคนมีลูกก็คือเหมือนปล่อยให้คุณเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอะเออเป็น single mom เป็นแบบ เออเป็นแบบคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรไปอย่างนี้เลยโดยที่คุณงงว่าเฮ้ยอะไรว่าเราทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบทิ้งคุณไปเฉยๆแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยอะเออแล้วก็ปล่อยให้คุณเผชิญชะตากรรมลำพังโดยที่คุณเองยังมีคำถามในใจว่าอะไรวะทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนั้นแบบงงๆอ่ะเออ อ่ะทีนี้ไปดูแล้วสิ่งที่เขาจะได้รับอะคะคืออะไร จากการที่เขาทำกับคุณ
แล้วนะอย่าใช้ความรุนแรงกันแบบนี้นะครับ
สิ่งที่เขาจะได้รับคืออะไรจ๊ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็คือมันเป็นความด้วยแล้วก็การใช้ความรุนแรงมันไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้น ถ้าไม่พอใจถ้า
อ่ะใบแรกนะคะ
กฎหมาย
สิบถ้วย
ก็ใช้ช่องทางทางกฎหมายจัดการเล่นงานดีกว่าที่จะมากันแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครพนมตำรวจสอบสวนกลาง
อืม โอ้โหชัดเจน สิ่งคือ
ทนายธรรมราช
จริงๆอ่ะไม่ต้องบอกคุณก็น่าจะรู้เนอะว่าอะไรที่ทำให้เขาหนีคุณไปเนอะ
พลัดตก จนล้มลงไปก่อน
ก็คือการไปหา
เหตุการณ์
คนที่ดีกว่าการไปหาครอบครัวที่แบบว่า
ตกใจ เพราะว่า ข่าว
ที่ดูแลเขาได้
ต่อมาทนายธรรมราชให้สัมภาษณ์แล้วเผชิญบาดแผล
ไปหาคนที่แบบว่าดีกว่าเราอะไรแบบเนี้ยเออที่ที่ที่คนคนเนี้ยคนคนเนี้ยคิดแล้วว่ามันจะต้องดีดีกว่าอยู่กับคุณอะไรเงี้ย
ที่ใบหน้า แก้มนะครับมีรอยแดงคอด้วย
พอสุดท้ายแล้วนะจ๊ะไม่เป็นอย่างนั้นจ้าไม่เป็นอย่างที่คิดที่หวังจ้าคนคนนั้นที่เขาเลือกไปอยู่ด้วยก็มีตัวเลือกเหมือนกันเนาะเออมีตัวเลือกเหมือนกันเจ้าชู้เหมือนกันทำให้
เหตุการณ์นี้เนี่ย ก่อเหตุมากันสองคน ว่า ถ้าทำ
ทำให้อีกคนคนนี้ต้องเสียใจผิดหวังเจ็บช้ำอืม
หมาย
แล้วมันจะติดตัวเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ว่าเขาเจอคนที่ถูกชะตาเจอคนที่แบบว่าคิดว่าใช่กี่อีกกี่คนต่อกี่คนก็จะทำให้เขาเสียใจผิดหวังพังไม่เป็นอย่างคิดอย่างหวังอะไรแบบนี้แน่นอนแล้วเขาจะไม่มีวันที่จะเจอรักแท้เลยแล้วก็ไม่มีวันที่จะแบบเจอกับใครที่แบบว่าอยู่อยู่กับเขาได้จริงๆอยู่ไปจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีวันเลยจะเจอแต่ความพลัดพรากผิดหวังอยู่ตลอดอยู่ล่ำไปอืมเนี่ยก็คือสิ่งที่เขานะคะจะได้รับนั่นเองจ้ะอืม
คดีให้ถึงที่สุด
แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอนะคนที่คุณมาถามถึงอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอเป็นคนที่แบบว่าหาหาไปเรื่อยๆเออแบบว่า พอคนนี้ไม่ดีเออเดี๋ยวฉันก็จะไปหา คนนี้ใหม่ไปไปใหม่ไปใหม่อะไรอยู่อย่างเงี้ยเออพอท้ายที่สุดเขา สุดท้ายแล้วอ่ะพอบั้นปลายอ่ะเขาจะมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยเราแบบที่ผ่านมาเราอะไรวะเราเสียเวลาเรามัวแต่ไปหาคนที่แบบว่าใช่หาคนที่ใช่แล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบอะไม่มีใครที่จะแบบใช่ใช่จริงๆอะแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเขาว่าจะเข้าใจสัจธรรมตรงเนี้ยเองต่อไปอืมเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่เขาจะได้รับนั่นเองค่ะ ประมาณนี้อะ โอเคเรื่องจริงของใครเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้า อยากถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเช็คให้แน่ใจว่าเรื่องราวจริงๆของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้เลยค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย